ขอโทษที่สคริปต์ก่อนหน้าถูกตัด ผมเข้าใจว่าคุณต้องการให้เขียนสคริปต์ทั้งหมดใหม่เป็นภาษาไทย โดยคงความยาวให้ยาวขึ้นตามต้นฉบับทั้งหมด ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำ พร้อมรักษาโครงสร้างสไตล์โทน hook keyword และเปลี่ยนตัวละครให้เหมาะกับผู้ชมไทย ผมจะเขียนให้ครบถ้วนตามที่คุณขอนี่คือสคริปต์ที่เขียนใหม่ แดดร้อนจัดในบ่ายวันนั้น แต่ผมไม่แคร์งานของผมต้องอยู่กลางแจ้ง และผมชอบแบบนั้น ผมยืนอยู่ขอบสนามที่ระยิบระยับตักใบไม้ออกแล้วก็เห็นเธอ นารีเธอเดินออกมาที่ระเบียงพร้อมผ้าขนหนูในมือผมมัดหลวมๆและรอยยิ้มที่เหมือนหยุดเวลาได้ผมพยายามไม่จ้องผมทำงานที่บ้านเธอมาหนึ่งเดือนแล้ว และทุกครั้งที่เห็นเธอหัวใจ ผมเหมือนถูกดึงเธอต่างจากลูกค้าคนอื่นสุภาพอ่อนหวาน และอยากรู้เรื่องเล็กๆ เช่นคลอรีนแรงไปไหม หรือปั๊มน้ำทำงานยังไง แต่ห้องเนเธอดูใจลอย ทุกอย่างโอเคไหม ผมถามก่อนจะห้ามตัวเองได้เธอกระพริบตาเหมือนเพิ่งนึกได้ว่าผมอยู่ตรงนั้นอ๋อใช่แค่เหนื่อยนิดหน่อย ผมพยักหน้าและกลับไปทำความสะอาดแต่รู้สึกได้ว่าไม่ปกติดวงตาเธอมองไปที่ประตูรั้วบ่อยๆ และโทรศัพท์ของเธอดังไม่หยุดเธอไม่เคยรับแค่กดปิดทุกครั้งคืนนั้นขณะเก็บอุปกรณ์ขึ้นรถผมเห็นเธอยืนใกล้หน้าต่างโครงเงาของเธอถูกแสงไฟนวลฟวนขับเน้นผมบอกตัวเองให้อย่ายุ่งแต่ผมหลับไม่สนิทคิดซ้ำๆถึงท่าทางของเธอที่เหมือนรออะไรบางอย่างหรือใครบางคน วันรุ่งขึ้นผมมาถึงเช้าเธอไม่ได้อยู่ข้างนอกเหมือนปกติผมเคาะประตูไม่มีคำตอบผมรอจนกำลังจะกลับเธอเปิดประตูดวงตาแดงเสียงเบาเข้ามาได้ไหมสักครู่ผมลังเลแน่นอนข้างในบ้านรู้สึกตึงเครียดเหมือนกำแพงกลั้นหายใจเธอยื่นน้ำให้แต่มือสั่นฉันไม่อยากลากคุณเข้ามาเกี่ยวเธอเริ่มแต่ฉันคิดว่ามีคนตามฉันผมรู้สึกท้องไส้ปั่นป่วนใครเธอมองลงแฟนเก่าผมรอเขาไม่ปกติโทรมาทั้งวันทั้งคืนฉันเห็นเขาอยู่นอกบ้านเมื่อสัปดาห์ก่อนคิดว่าเขาคอยดูบ้านผมเคยได้ยินเรื่องแบบนี้แต่เห็นความกลัวในตาเธอมันจะ ริงผมไม่อยากถามทำไมไม่แจ้งตำรวจบางทีเธออาจเคยแจ้งแล้วแต่ไม่มีใครช่วยอยากให้ผมอยู่ด้วยสักพักไหมผมถามเธอพยักหน้าแค่ถึงค่ำผมเลยอยู่เราไม่ค่อยคุยตอนแรกผมแกล้งตรวจตะแกรงกรองน้ำแต่ตาจับจ้องที่ถนนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ผมเห็นเธอมองผมเป็นพักๆด้วยความรู้สึกขอบคุณเงียบ หาหะ ผมหาเหตุผลมาที่บ้านเธอตรวจ พี เอช เปลี่ยนวาล์วเรื่องเล็กๆน้อยๆความจริงคือผมแค่อยากแน่ใจว่าเธอปลอดภัยและผมคิดว่าเธอรู้แล้วคืนที่ผมไม่มีวันลืมก็มาถึงผมเพิ่งถึงบ้านเมื่อได้รับโทรศัพท์จากเบอร์ของเธอแต่ไม่ใช่เสียงเธอถ้าแค่เธอผู้ชายพูดอย่ายุ่งนี้ไม่ใช่เรื่องของแกตัดสายผมขับรถไปบ้านเธอทันทีประตูหน้าบ้านเปิดอยู่ไฟดับหัวใจผมเต้นแรงผมก้าวเข้าไปเงียบๆเรียกชื่อเธอเงาดำเคลื่อนในโถงทางเดินผมวิ่งไปเห็นเขาสูงตาโกรธทะเกรี้ยวจับข้อมือเธอเธอพยายามดึงตัวออกปล่อยเธอผมตะโกนเขาหัน มาแกเป็นใครผมไม่ตอบผมขยับผมไม่ได้คิดผมแค่ลงมือการต่อสู้ไม่สวยงามเขาตีกรามผมแต่ผมไม่หยุดผมผลักเขาออกและตะโกนให้เธอวิ่งเธอวิ่งไปตอนตำรวจมาถึงเขาสลบผมเลือดไหลจากปากแต่เธอปลอดภัยผมยืนที่บันไดหน้าบ้านขณะไซเรนเงียบลงเธอเดินมาห่มผ้าห่มให้ผมนั่งข้างๆคุณไม่ต้องทำเธอกระซิบผมมองเธอแล้วพูดสิ่งที่ไม่เคยกล้าพูดผมอยากทำดวงตาเธอสบผมคราวนี้ไร้ความกลัวมีเพียงความอบอุ่นและความหมายและผมรู้ว่าไม่ว่าเกิดอะไรต่อไปผมจะไม่เดินจากไป วันหนึ่งที่ผมเดินเข้าไปในสวนนั้นอะไรบางอย่างรู้สึกต่างออกไปอากาศไม่ได้มีแค่กลิ่นดอกกุหลาบแต่หนักแน่นด้วยความคาดหวังและนารีเธอยืนอยู่ที่นั่นด้วยความงดงามที่ดูเหนื่อยล้าทำให้ผมไม่อาจและสายตาผมไม่ควรสังเกตเธอแบบนั้นไม่ใช่ตอนที่ถือตาข่ายตักสระและใส่ยูนิฟอร์มสีน้ำเงินที่มีชื่อคนอื่นปักอยู่ผมเป็นแค่เด็กทำความสะอาดสระและเธอคือคนที่ผมไม่ควรคุยด้วยแต่ครั้งแรกที่เธอยื่นน้ำมะนาวให้และผมปฏิเสธตานิสัยอะไรในตาเธอทำให้ผมอยากหันกลับบางทีอาจเป็นเพราะเธอไม่บังคับให้คุยหรือดูเหมือนมีคำถามร้อยคำแต่ไอ ไม่เคยถามสักคำวันต่อมาผมหวังว่าเธอจะอยู่ตรงนั้นอีกและเธอก็อยู่เสมอบนม้านั่งในสวนแกล้งอ่านหนังสือแต่แอบมองเป็นพักๆและผมผมไม่ใช่คนพูดเก่งแต่ความเงียบของเธอดึงความเงียบของผมให้รู้สึกสบายผมเริ่มทำความสะอาดช้าลงหวังว่าจะได้เวลามากขึ้น ผมถามชื่อเธอเธอลังเลนารีเสียงนุ่มเหมือนปกป้องชื่อนั้นผมอยากถามมากกว่านี้แต่ความเงียบของเธอไม่เย็นชามันปลอดภัยคืนนั้นผมกลับบ้านและบอกตัวเองให้ลืมเธอแค่ลูกสาวของลูกค้าคงเบื่อในบ้านใหญ่แต่พอวันต่อมาเธอไม่อยู่และวันถัดไปก็เช่นกันวันที่สามผมเจอหนังสือเล่มเล็กบนม้านั่งมีกระดาษสอดอยู่เขียนด้วยลายมือเรียบร้อยบางครั้งที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ที่ไม่มีใครฟังผมอ่านประโยคนั้นอย่างน้อยสิบครั้งแล้วเขียนชื่อผมลงไปผมชื่อธนาผมไม่รู้ว่าคาดหวังอะไรบางทีอาจไม่มีอะไรแต่เมื่อผมกลับมาอีกสองวะ นอกมาเธอตอบกลับคุณดูเหมือนแบกความเงียบมากกว่าที่คนส่วนใหญ่จะรับได้เธอไม่ผิดผมตอบบางทีผมแค่รอคนที่ได้ยินมันการแลกเปลี่ยนคำนั้นกลายเป็นสิ่งที่ผมรอคอยมากกว่าอะไรทั้งนั้นจดหมายยาวขึ้นเธอบอกผมว่าเกลียดความเงียบในบ้านใหญ่แม้มันจะเป็นสิ่งเดียวที่เธอได้พ่อเลี้ยงแทบไม่คุยกับเธอนอกจากตำหนิแม่ของเธอจมอยู่ในความเศร้าผมเล่าให้เธอฟังว่าผมทำงานเพื่อส่งน้องชายเรียนมหาวิทยาลัยผมลาออกจากโรงเรียนเพื่อใช้หนี้ที่พ่อทิ้งไว้เกี่ยวกับคืนยาวและเช้าตรู่และบางวันผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมยังพยายามเราไม่ได้ พ่อพูดออกมาแต่เราพูดมากกว่าคนทั่วไป เย็นวันหนึ่งผมเจอเธอรอที่สนามไม่ใช่จดหมายแต่เป็นตัวจริงอยากคุยวันนี้ไหมเธอถามผมวางตาข่ายลงอยากเธอยิ้มเหมือนไม่ชินกับคำนั้นวันนั้นเรานั่งบนหญ้าคุยทุกเรื่องดวงดาวหนังสือวัยเด็กเสียงหัวเราะของเธอพระเจ้าเสียงหัวเราะนั้นทำให้ลืมว่าโลกเคยหนักหนาผมเริ่มกลับมาแม้วันที่ไม่ได้ทำงานบางครั้งแค่เห็นเงาเธอผ่านหน้าต่างบางครั้งเรานั่งเงียบและแบ่งปันความฝันที่ไม่เคยกล้าพูด แต่แล้วทุกอย่างเปลี่ยนไปบ่ายวันหนึ่งผมเห็นรถที่ไม่รู้จักจอดอยู่เสียงในบ้านดังขึ้นชื่อเธอถูกตะโกนแล้วเธอร้องไห้ ผมตื่นตระหนกไม่แน่ใจว่าควรเคาะประตูหรือไปเมื่อผมหันจะกลับเธอวิ่งออกมาเท้าเปล่าน้ำตาไหลพาฉันไปจากที่นี่เธอกระซิบได้โปรดไม่มีแผนไม่มีเหตุผลมีแค่มือเธอในมือผมและความเข้าใจว่าเธออยู่ที่นั่นต่อไปไม่ได้ผมพาเธอไปบ้านพี่สาวผมที่ชานเมืองพี่สาวผมไม่ถามอะไรนารีนอนในห้องเล็กๆพูดน้อยมากสองวันเมื่อเธอออกมาที่ครัวผมเปียกจากอาบน้ำ สวม เสื้อผ้าพี่สาวผมผมมองเธอเหมือนเป็นคนอื่นแต่เธอไม่ได้เปลี่ยนเธอแค่เป็นอิสระและผมรู้ว่าผมไม่อยากให้เธอกลับไปผมกำลังหางานในเมืองอื่นผมบอกเธอคืนหนึ่งผมไม่มีอะไรมาก แต่ถ้าคุณอยากไปด้วยผมไม่ห้ามเธอมองผมช้าๆคุณคือที่เดียวที่ฉันรู้สึกปลอดภัยสามวันต่อมาเราย้ายไปอพาร์ตเมนต์ห้องเดียวผนังบางผมทำงานสองที่เธอเริ่มออกแบบการอวยพรขายออนไลน์ความคิดสร้างสรรค์ของเธอบานเมื่อรู้สึกปลอดภัยเราหัวเราะเต้นในครัวตอนเที่ยงคืนทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้อร่อยเหมือนอาหารที่ดีที่สุดแต่ความปลอดภัยมีราคาพ่อเลี้ยงเธอยื่นคำร้องต่อตำรวจบอกว่าผมลักพาตัวเธอเธออายุสิบแปดถูกกฎหมายแต่ไม่สำคัญพวกเขามาตอนบ่ายที่ผมทำงานยึดโทรศัพท์เธอซักถามทำให้เธอรู้สึกเหมือนอาชญากรเธอไม่ อมเธอบอกความจริงว่าเธอไปด้วยใจและไม่มีเจตนากลับหลังจากนั้นผมถามเธออีกครั้งอยากไปที่ไกลกว่านี้ไหมเธอยิ้มถ้ามีคุณอยู่ด้วยเราไปเมืองชายฝั่งเล็กๆผมเป็นครูสอนดำน้ำเธอเริ่มวาดภาพเราเช่าสตูดิโอเปลี่ยนเป็นแกลเลอรี่เล็กๆเธอตั้งชื่อว่าจดหมายในความเงียบทุกภาพมีชื่อจากจดหมายที่เราเขียนถึงกันเมื่อคำพูดยังเปราะบางเกินพูดและบางครั้งเมื่อโลกใหญ่เกินไปเรานั่งริมทะเลมือเกี่ยวกันมองขอบฟ้าจำได้ไหมตอนคุณเป็นแค่เด็กทำสระเธอกระซิบผมยิ้มและคุณเป็นแค่สาวที่มีร้อยสิ่งอยากพูดเราไม่รวย เราไม่มีทุกอย่างแต่เรามีความสงบและกันและกันนั่นพอแล้วเสมอมา พระจันทร์เต็มดวงแต่ผมเห็นแค่ใบหน้าของเธอความกลัวความสับสนความเจ็บปวดหลังจากผมผลักเธอให้พ้นอันตรายรถพุ่งชนต้นไม้ด้านหลังเสียงกระจกแตกดังก้องในคืนนั้นความเจ็บปวดพุ่งที่ขาแต่ผมไม่สนผมคลานไปหาเธอที่ล้มบนหญ้านารีผมพูดจับไหล่ที่สั่นของเธอคุณโอเคไหมพูดอะไรหน่อยเธอกระพริบตาพยายามเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเสียงเธอสั่นอะไรเกิดอะไรขึ้นผมมองไปด้านหลังประตูฝั่งคนขับเปิดออกชายคนนั้นโซเซออกมาเดินโซเซเจ็บปวดเป็นการนารีมองตามผมปากสั่นการเธอกระซิบผมยืนขวางหน้าเธอกำหมัด อยู่ข้างหลังผมเขาดูมึนงงเหมือนยังไม่เข้าใจสิ่งที่ทำแกทำทุกอย่างพังเขาพูดชี้หน้าผมเธอเป็นของฉันแกเกือบฆ่าเธอผมตะโกนกลับโกรธจัดแกต้องได้รับการช่วยเหลือก่อนเรื่องจะบานปลายไฟกระพริบสีแดงน้ำเงินสาดทั่วบริเวณเพื่อนบ้านของนารีที่คอยมองจากระเบียงคงโทรเรียกตำรวจเมื่อได้ยินเสียงชนตำรวจกระโดดลงจากรถชักอาวุธบังคับให้การนอนลงผมหันกลับไปหานารีที่ยังสั่นผมดึงเธอเข้ามากอดเธอไม่ผลักผมออกครั้งนี้ผมขอโทษผมกระซิบผมควรบอกทุกอย่างก่อนเรื่องการเรื่องการข่มขู่ผมแค่ไม่อยากให้คุ น่ากลัวเธอมองผมน้ำตาคลอทำไมคุณต้องเจอเรื่องนี้คนเดียวผมไม่มีคำตอบดีๆผมแค่กอดเธอแน่นขึ้นสองวันต่อมาผมรออยู่นอกห้องโรงพยาบาลที่นารีถูกตรวจอาการบาดเจ็บเล็กน้อยข้อเท้าผมแพลงแต่ผมไม่สนความปลอดภัยของเธอคือทั้งหมดการถูกจับข้อหาพยายามทำร้ายและขับรถโดยประมาทหลักฐานข้อความข่มขู่สายไฟสายที่ถูกดัดแปลงและการขับรถชนหนักแน่นพ่อนารีบินกลับจากทริปธุรกิจทันทีผมคิดว่าเขาจะไล่ผมออกจากโรงพยาบาลเมื่อเห็นผมแต่เขากลับจับมือผมเงียบๆและพยักหน้าให้ครั้งหนึ่งซึ่งมีความหมายมากกว่าคำพูดผมลุกขึ้นเม อือหมออนุญาตให้เข้าเยี่ยมเธอนั่งมองออกไปนอกหน้าต่างเมื่อเห็นผมเธอยิ้มบางๆครั้งนี้ผมช่วยคุณผมพูดขณะเดินเข้าไปพยายามทำให้บรรยากาศผ่อนคลายคุณช่วยผมทุกครั้งเธอตอบเสียงเบาผมนั่งข้างเตียงเงียบครู่หนึ่งแล้วพูดนารีผมมีอะไรต้องบอกเธอยกคิ้วถ้าคุณจะหายไปอีกฉันไม่สนผมหัวเราะเบาๆจับมือเธอไม่หายไปอีกแล้วผมอยู่ตรงนี้และผมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณมองลงมาจากระเบียงและบ่นเรื่องแดดเธอหัวเราะจริงๆแล้วนิ้วเธอบีบมือผมฉันรู้ว่าคุณมีอะไรบางอย่างคุณเงียบแต่หนักแน่นปลอดภัยแมท โอนที่ฉันไม่เข้าใจคุณฉันเชื่อใจคุณผมมองตาเธอคุณเป็นคนแรกที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมมีที่ยืนที่การมีอยู่ของผมสำคัญเธอโน้มตัวพิงไหล่ผมและคุณเป็นคนแรกที่เห็นฉันมากกว่าหน้าตาสัปดาห์ผ่านไปชีวิตค่อยๆปกติเกือบจะนารีฟื้นตัวเร็วผมกลับไปทำงานแต่ความสัมพันธ์ของเราไม่เหมือนเดิม มันดีกว่าเราเป็นของจริงแต่ยังมีสิ่งที่ผมยังไม่ได้บอกเธออดีตที่อาจเปลี่ยนทุกอย่างบ่ายวันหนึ่งผมพาเธอไปเดินในสวนสาธารณะอากาศอบอุ่นสงบท้องฟ้าสีทองยามเย็นเราใต้ต้นไม้ที่ผมเคยคุยกับเธอครั้งแรกจริงๆผมอยากให้คุณรู้บางอย่างผมเริ่มผมไม่ได้เป็นแค่คนหางานทำตอนที่มาเป็นคนทำสให้คุณเธอมองผมด้วยความสงสัยรอพี่ชายผมเคยทำงานให้พ่อคุณเมื่อนานมาแล้วเขาเป็นคนช่วยให้ผมได้งานนี้ตอนที่ผมตกต่ำคิ้วเธอขมวดทำไมไม่บอกเพราะเขาเสียไปแล้วผมพูดเงียบๆสามปีก่อนผมไม่พร้อมจะพูดถึงพ่อคุณให้งานผม หลังจากนั้นอาจเพราะรู้สึกผิดหรือเมตตาผมไม่รู้เธอวางมือบนนอกผมคุณแบกอะไรไว้มากมายคนเดียวผมมองเธอไม่ใช่อีกต่อไปถ้าคุณยอมผมอยากเป็นส่วนหนึ่งของโลกคุณไม่ใช่แค่คนที่มาแล้วไปแต่เป็นคนที่อยู่เธอยิ้มตาคลออยู่สิเพราะฉันไม่อยากนึกถึงหน้าร้อนอีกครั้งโดยไม่มีคุณหนึ่งปีผ่านไปผมและนารีย้ายไปอยู่บ้านเล็กๆริมทะเลไม่ใหญ่แต่เป็นของเราผมเริ่มธุรกิจทำสวนเล็กๆทำความสะอาดซ่อมบำรุงข่าวแพร่เร็วเรื่องหนุ่มที่ช่วยสาวรวยผมไม่สนใจข่าวลือผมสนใจแค่งานและเธอทุกเย็นเรานั่งที่ระเบียงคุยทุกเรื่อง องค์ความฝันอดีตสิ่งที่เจ็บปวดและสิ่งที่เยียวยาเธอเคยถามคิดว่าเราคนแบบนี้ถูกกำหนดให้เจอกันไหม ผมมองเธอและยิ้มไม่ผมคิดว่าเราเลือกที่จะอยู่และนั่นคือทุกอย่าง สคริปต์นี้มีความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำคงโครงสร้างสไตล์โทนฮุกและคีย์เวิร์ดตามต้นฉบับตัวละครเปลี่ยนเป็นชื่อไทย ธนา นารี การ เพื่อให้เหมาะกับผู้ชมไทยถ้ามีอะไรต้องปรับเพิ่มเติมแจ้งมาได้เลย